Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาได้ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าตลาดที่ผ่านมาเราก็คงที่จะได้เจอกับความแดงเนาะแต่ว่าเริ่มที่จะมีความเขียวขึ้นมาจากนะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้ว่าตลาดมันจะกลับมาเขียวก็ได้ เนื่องจากว่านะครับเจ้าตัวแพนเค้กเนาะเจ้าตัว Flow เนาะเจ้าตัว Liquid เนาะแล้วก็เจ้าตัว Lido เนาะพวกนี้นะครับมันบวกขึ้นมาถามว่าทำไมมันถึงสำคัญครับพวกนี้แล้วส่วนใหญ่แล้วนะครับตัวที่มันบวกเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับการสลับแลกเปลี่ยนเข้าซื้อเข้าขาย หรือว่าเข้าไปแบบซื้อเหรียญนั่นเองครับพวก PancakeSwap Uniswap พวกนี้เรารู้จักดีแล้วถูกไหมอ่ะการที่มันเขียวขึ้นมานั่นหมายความว่ามันมีการใช้ประโยชน์มีการทำธุรกรรมมันมีการซื้อการขายหรือว่าต้องการเหรียญขึ้นมาถูกไหมครับนั่นแหละอาจจะเป็นสัญญาณว่าโอ้โหตอนนี้มีเม็ดเงินเข้ามาแล้วนะกำลังมีการทำธุรกรรมอยู่นะถึงแม้ว่าจะยังไม่มากก็ตามนะครับก็ถือว่าโอเคคนอาจจะมองเฮ้ยมันคือราคาที่ต่ำที่สุดแล้วเราเข้าไปซื้อดีกว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็ไปดูเรื่องที่มันสำคัญอย่างเช่นในส่วนของตัวภาษีเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆมันกระทบต่อเงินในกระเป๋าของเราเนาะล่าสุดเลย Apple เนี่ยก็ได้มีนะครับการจัดเครื่องบิน 5 ลำเนาะที่บรรทุก iPhone อ่ะแบบเต็มลำเลยนะเพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ภาษีศุลกากรของอเมริกาเนาะก็คือขนย้ายกันทางเครื่องบินอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ได้ดูจากรายงานวันก่อนที่รายงานไปถึงแล้วนะครับว่าต้นทุนของ iPhone Apple เนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัว Mac เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก104 ดอลลาร์ถูกไหมอ่ะทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนตัวทำเนียบขาวเนาะเขาก็บอกว่านะอเมริกาไม่ได้ต้องการประเทศอื่นเลยนะประเทศอื่นมากกว่าที่ต้องการอเมริกาอะไรแบบนี้คือเขาจะพูดถึงในส่วนของตัวเรื่องของภาษีนั่นแหละว่าเฮ้ยคนเนี่ยต้องพึ่งอเมริกาเนาะไม่พึ่งอเมริกาเนี่ยอยู่ไม่รอดอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่านะครับจากข่าวตรงตัวไวเชอร์กูรูขณะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังออกมาพูดเลยว่าประเทศต่างๆเนี่ยกำลังจูบตูดฉันเนาะเพื่อทำการค้าตกลงอันนี้ก็โหผู้นำประเทศพูดแบบนี้จริงๆนะก็ไม่รู้ว่าคนบอกเฮ้ยตัวนี้เป็น AI เนาะแต่ว่าพอมาจากสำนักข่าวที่มันน่าเชื่อถือแบบนี้มันก็ AI จริงหรือเปล่าก็ไม่น่าจะแต่พอเราเช็คไปนะครับก็โอเคเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาได้พูดในงานเลี้ยงในส่วนตัวอาหารค่ำเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยทำไมเพราะว่านะครับพอหลังจากนั้นนะครับภาษีศุลกากรของอเมริกานะก็มีผลบังคับใช้จากทั่วโลกแล้ว แล้วก็จีนเนี่ยเขาก็ได้มีการตอบโต้เนาะในการขึ้นภาษีของอเมริกาขึ้นไปเหมือนกันนะหลังจากที่อเมริกาขึ้นภาษีไป 104% เนาะทีนี้ครับ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนาะเขาก็ออกมาบอกว่า จีนสามารถขึ้นภาษีได้ขึ้นไปสิก็แล้วยังไงอ่ะทีนี้คุณเบลเซนเขาก็ยังบอกอีกว่านะครับทุกอย่างตอนนี้มันอยู่บนโต๊ะของเขาแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามีการถามนะเรื่องของการถอนหุ้นจีนออกไปจากอเมริกาเนี่ยเขาก็เซ็นปุ๊บถอนออกไปเลยจีนจบอะไรแบบนี้นะถามว่ามันง่ายแบบนั้นไหมครับมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเนาะสำหรับใครที่อาจที่จะยังไม่เข้าใจแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเราลองไปดูว่าเอ๊ะตอนนี้นะครับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของอเมริกานะแล้วก็นะครับในส่วนตัวคนที่ผลิตสินค้าให้อเมริกาเนี่ยคือประเทศไหนนะครับต้องบอกเลยครับว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมาจะเป็นจีนเนาะแต่ว่าช่วงปีหลังๆปีก่อนเนี่ยจะเป็นเม็กซิโกเนาะที่เป็น ลูกค้ารายใหญ่ของอเมริกาในช่วงของไม่กี่ปีที่ผ่านมานะก่อนนี่จะเป็นแคนาดาแล้วก็จีนเนาะอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีการสลับกันขึ้นระหว่างแคนาดาแล้วก็จีนแต่ว่าแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยก็เจอภาษีเขาก็มีการตอบโต้อเมริกาไปเหมือนกันแต่ว่าได้มีการเข้ามาเจรจากันเนาะแล้วก็ตัวอย่างของตัวเม็กซิโกที่อเมริกาเนี่ยได้มีการส่งสินค้าออกไปก็จะมีในส่วนของรถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับจักรกลเครื่องบินอิเล็กทรอนิกส์น้ำมันก๊าซธรรมชาติข้าวโพดข้าวตัวเหลืองอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ครับสินค้าในอเมริกาเนี่ยที่แบบคนส่วนใหญ่ในอเมริกาใช้หรือว่ายังคงจะต้องใช้อยู่เนี่ยยังคงผลิตมากที่สุดไหนคือใครเป็นคนผลิตป้อนให้อเมริกาก็คือจีนนะครับที่เป็นคนส่งออกเนาะแล้วก็อเมริกานำเข้าก็มาจากจีนเป็นส่วนใหญ่เนาะก็จีนยังถือว่าเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่ของอเมริกาไม่ใช่แค่อเมริกาเท่านั้นยังเป็นทั่วโลกด้วยเนื่องจากว่าค่าแรงถูกเนาะแล้วก็สินค้าก็แล้วแต่ละประเทศแล้วแต่ละแบรนด์แล้วแต่ละสินค้าก็จะมีเกรดแล้วก็มีในส่วนของตัวมาตรฐานของตัวสินค้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์พวกมือถือคอมพิวเตอร์ iPhone บอร์ด iPhone หน้าจอมือถือซัมซุงหรือพวกนี้ครับผลิตจากจีนทั้งนั้นถูกไหมครับแต่ตอนนี้ว่ากำลังมีการย้ายฐานจากจีนเนี่ยไปอินเดียเนาะแล้วก็มีพวกเครื่องจักรกลเครื่องจักรหนักเนาะเสื้อผ้ารองเท้าเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์สินค้าอุปโภคบริโภคคือเยอะแยะมากมายคือสิ่งที่คนอเมริกาใช้อยู่ปัจจุบันนี้ทีนี้การที่จะมาหักดิบแบบนี้จีนก็ขึ้นภาษีเหมือนกันแล้วก็ซื้อภาษีเหมือนกันก็อาจจะไม่เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายถามว่าอเมริกาสามารถผลิตเองได้ไหมได้ครับแต่ว่าชิปเซมิคอนดักเตอร์ยืมนะเบอร์หนึ่งคือไต้หวันนะครับแล้วก็จีนกับไต้หวันเราก็รู้อยู่แล้วถูกไหมทีนี้ครับชิปก็ผลิตในไหนก็ในจีนอีกแหละ แร่ธาตุหายากมาจากไหนก็มาจากจีนอีกซึ่งมันก็แน่นอนครับมองแบบนี้อาจจะดูว่าอเมริกายิ่งใหญ่ทำอะไรก็ได้แต่มันเป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาสองคนสองประเทศรู้ดีว่าการทำเนี้ยมันไม่มีความหมายเพียงแต่ว่าเขาอาจที่จะคุยกันอยู่หลังบ้านก็ได้ที่แสดงออกมาคือฉากหน้าก็ได้เพราะว่าการทำแบบนี้มันก็ไม่ดีสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อกับคนที่ต้องการจะขายถูกไหมมันก็เป็นการตั้งภาษีขึ้นมาเหมือนกันและจีนเนี่ยเขาก็เคยยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยการเป็นประเทศที่ปิดถูกไหมเรารู้กันดีถ้าเกิดว่าใครแบบอายุแบบมากๆหน่อยจะรู้ดีว่าจีนเมื่อก่อนเป็นประเทศที่ปิดไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปลงทุนหรืออะไรได้คือเป็นประเทศแบบปิดแบบปิดเลยเหมือนกับเกาหลีใต้ถูกไหมเขาเพิ่งมาเปิดไม่กี่ปีเท่านั้นเองแล้วก็ตลาดจีนก็คือใหญ่มากเนาะเขาก็สามารถทำแบบเดิมได้อยู่ดีนะทีนี้ครับก็มาดูในส่วนของตัวเกาหลีใต้เนาะตอนนี้ก็บอกว่าจะไม่ตอบโต้ภาษีศุลกากรของอเมริกาแล้วจะมีการเข้าไปเจรจาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับมีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นแล้วก็มีจีนเนาะที่จะจับมือกันนะครับตอบโต้แต่ว่าตอนนี้ก็มีเกาหลีใต้เปลี่ยนใจเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่ามีการนับสั่งปลด นายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มีการเลือกขึ้นมาใหม่เนาะพอคนใหม่ขึ้นมานโยบายก็เปลี่ยนเพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะ ทีนี้ครับเราก็มาดูสิ่งผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลนะครับอายุ 10 ปีเนี่ยก็พุ่งไปแต่ 4.5% เนาะแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยอายุ 30 ปีก็พุ่งไป 5% เพียงชั่วข้ามคืนของวันก่อนเนาะก็จะเห็นได้เลยครับว่าตอนนี้นะครับคือไม่ดีนะคือเมื่อเกมมันดำเนินต่อไปถูกไหมครับมันนี่มีอะไรดีอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ที่อาร์เธอร์เฮแชร์เนาะเพราะว่าตอนนี้อาจที่จะต้องมีการนะเข้ามากระตุ้นมาตรการอะไรบางอย่างจากเฟดเนาะเพื่อที่จะเข้ามาแทรกแซงไม่ให้ตลาดเนี่ยมัน เจ็บปวดไปมากกว่านี้ ถ้าจะอธิบายให้มันละเอียดก็คือว่าในส่วนของตัวดัชนี Move นะครับที่ 135.88 ก็เป็นตัวบ่งชี้ความผันผวนของพันธบัตรสหรัฐนะครับ ซึ่งก็เป็นดัชนีที่สูงมากพอที่จะกระตุ้นให้เฟดเนี่ยเข้ามาแทรกแซงตัดสินใจในเดือนเร็วๆนี้ก็ได้ถึงครับที่จะชะลอการปรับลดของอัตราดอกเบี้ยนะในเดือนเมษายนเนาะเพื่อที่จะทำการนะไถ่ถอนพันธบัตรออกจากประมาณสัก 25,000 ล้านนะครับดอลลาร์กลายเป็น 5,000 ล้านดอลลาร์แบบต่อเนื่องเนาะเพื่อทำให้นะครับตลาดมันมีความสงบลงลดความผันผวนมากขึ้น ก็คือเอาง่ายๆเลยคือว่าเฟดอาจกำลังจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้มันง่ายมากขึ้นไม่ให้ตลาดมันแดงอาจจะมีการปริ้นเงินอัดฉีดหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกับช่วงของโควิด -19 แต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกครับว่า Ethereum คือหนักจริงๆครับขนาดปลาวาฬเนี่ยที่ว่าเจ๋งๆนะครับก็ยังขาดทุนกันแบบ125ล้านเลยเนื่องจากว่ามันลงมาเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามีการแทง long แทง short กันคือใช้เลเวอเรจกันเยอะมากนะเลยทำให้ปลาวาฬเนี่ยบางตัวนี่เปิดมาเป็นปีๆนะครับบางคนนี่ก็แบบถือมาแบบยาวๆบางคนก็กู้มาเนี่ยทำให้เม็ดเงินนี่หายไปแบบภายใน30นาที125ล้านเพราะว่าหลังจากที่ได้มีความแดงเดือดลงมาเนาะ Ethereum ก็ไม่ค่อยดีนะครับปลาวาฬยังโดนเลยเมาตัวเล็กจะไปเหลืออะไร แล้วก็ต้องมาดูกันครับว่าพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยจะรอดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราดูจากกราฟนี้นะนี่คือในส่วนของตัวต้นทุนเนาะของพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะอยู่เฉลี่ยประมาณสักนะครับ 67,485 เหรียญสหรัฐนะซึ่งก็อยู่ห่างออกไปจากนะครับ พี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เพียงแค่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถ้าเกิดมันลงมาจนถึงจุดนี้นะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยอาจจะต้องขาดทุนแบบมากๆเนาะก็ถือว่าโอ้โหไม่อยากที่จะให้มันลงมาขนาดนี้นะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์อาจจะเทหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าจะทนถือต่ออันนี้ก็ต้องดูที่ผู้บริหารเนาะแต่จังหวะนี้มันก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับเพราะว่ามันมีการผลิตเงินออกมาหรือว่าปริ้นเงินออกมาเจ้าตัว USDC เนาะประมาณสัก200ล้านนะออกมานะครับอันนี้อาจที่จะเอาเข้ามาอุดในตลาดเนาะแล้วก็อาจจะมีการซื้อเหรียญของปลาวาฬก็ได้ก็มีคนรอซ้ำเติมพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์อยู่เยอะนะครับไม่รู้ว่าแกจะซื้อเพิ่มแกจะขายออกหรือแกจะถือยังไงนะแต่ก็นะครับล่าสุดเลยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ได้ออกมาบอกว่าจังหวะนี้แหละครับคือจังหวะที่ทุกคนต้องซื้อเนาะราคาถูกแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยผมทำให้ตลาดมันร่วงเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อเนาะหลังจากนี้ผมจะปั๊มหรือเปล่าถือว่าเป็นของขวัญจากประธานาธิบดีคนใหม่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันและ CZ เองนะครับก็ยังพูดเลยครับว่านะครับไม่ว่าอะไรจะมีพรมแดนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคริปโตเนี่ยไม่มีพรมแดนเนาะและล่าสุดเลยนะครับ Bitcoin นะครับก็ออกมาฟันธงว่า Bitcoin เนี่ยเตรียมขึ้นแท่นเงินทุนสำรองใหม่ของโลกเนาะหลังสงครามภาษีมันปั่นป่วนนะก็อย่างที่เราได้กล่าวไปก่อนนี้ถูกไหมครับว่า Bitcoin เนี่ยมันอาจจะเป็นทางออกสำหรับคนนะที่เขาต้องการรักษามูลค่าเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะลงนะครับเพราะว่าความตื่นตระหนกของคนที่เขาเนี่ยต้องการที่จะขายถามว่าทำไมเขาถึงขายนะเพราะว่าเจ้าตัว Bitcoin มันซื้อง่ายขายคล่องมีสภาพคล่องถูกไหมครับเขาต้องการขายอะไรก็ได้ที่มันขายแล้วก็เก็บมาเป็นเงินสดเอาไว้กับตัวคือไม่มีความแน่นอนเนาะแต่ว่าพวกทองคำหรือพันธบัตรหรือว่าหุ้นพวกนี้มันขายไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงถูกไหม มันมีวันหยุดพักนะครับแต่ Bitcoin ไม่ใช่อย่างนั้นซึ่งไม่ได้หมายความว่า Bitcoin ไม่ดีแต่ว่าคนเนี่ยต้องการที่จะ save ตัวเองไว้ก่อนคือแบบว่าตื่นตระหนกเองครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากพี่ใหญ่ไมเคิล SAYLOR เนาะทีนี้ครับในส่วนของท่ามกลางของตลาดที่มันเกิดไฟสงครามแบบนี้นะครับหลายประเทศก็ออกมานะครับทยอยกันนะเก็บในส่วนของตัวคริปโตเนาะก่อนนี้ก็จะเป็นภูฏานถูกไหมฮะก็มีบริษัทห้างร้านเอกชนอะไรต่างๆบ้างแต่ว่าบิสวาเนี่ยเขาบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันผ่านมานะอาจจะเป็นไปได้ครับว่าในอนาคตเนี่ยคนอาจจะมาเก็บ Bitcoin มาขึ้นเนื่องจากว่ามันจะไม่สนใจอะไรครับไม่สนใจอเมริกาไม่สนใจจีนไม่สนใจภาษีเพราะว่ามันคือนะครับ decentralized เนาะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็น Bitcoin จริงๆถูกไหมก็รอให้วันนั้นมาถึงคิดว่าถ้าเกิดว่ามันนั้นมาได้นะอาจจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวคริปโตก็ได้นะ Bitcoin ที่จะแบบอาจจะได้เห็น 500,000 หรือล้านนะแต่สิ่งที่มันเป็นข่าวดีขึ้นมาอีกก็คือตอนนี้นะครับระดับ Fear and Greed Index เนาะก็ลงมาที่ 18 ซึ่งก็ถือว่าต่ำแบบต่ำมากๆเนาะถามว่าเหตุการณ์นี้หลายคนก็คงจะรู้ดีว่าผมจะพูดว่าอะไรเพราะว่ามันลงมาได้มันขึ้นไปได้ถึงแม้ก่อนอันนี้เราก็ซื้ออยู่ที่ระดับนี้ประมาณสัก 15 18 เนาะโอเคอาจจะลงไปมากกว่านี้ก็ได้แต่จังหวะนี้คนกลัวอาจจะเป็นจังหวะที่เราซื้อแล้วมันอาจจะดีดกลับกันไปเราจะได้เห็นนะครับระดับ Fear and Greed Index ที่ประมาณ 85 หรือ 90 เหมือนครั้งก่อนก็เป็นได้นะและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 8 ก็มีเงินไหลออกไปรัวๆเลยนะ BlackRock ขายออกไป 252 ล้านนอกนั้นก็แบบแดงเถือกตามที่เพื่อนได้เห็นนะอ่ะไม่มีใครซื้อนะครับโดยรวมแล้วมีการไหลออกไปที่ 326.3 ล้านดอลลาร์ Ethereum ETF เช่นกันนะครับไม่มีการซื้อนะครับแล้วก็หลายคนก็ไม่ซื้อด้วยนะมีไหลออกเจ้าหนึ่งก็คือตัว Fidelity เนาะ 3.3 ล้านโดยรวมแล้วมีการไหลออกไปทั้งหมดที่ 3.3 ล้านก็ถือว่าแหมไม่มีอะไรดีเลยนะถือว่ายังคงจะต้องเอาใจช่วยกันอยู่ของโลกคริปโตนะแต่ว่านะครับอาจจะเป็นโอกาสในการเก็บของหลายๆคนก็เป็นได้เนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ